พาขึ้นไปเบิ่งเอ่อไปเบิ่งพระธาตุหลวงน้ำทาเนาะ ตอนเช้าจะได้เห็นมุมสูงของเมืองหลวงน้ำทา ตอนเช้าเช้าแต่ว่ามันนี่ตื่นสวยพอด ตื่นสายเพราะว่าเหนื่อย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเว้ย มันคือบ่มีร้านนะ พาขึ้นพระธาตุหลวงน้ำทา ทางขึ้นพระธาตุหลวงน้ำทาเนาะมันจะชันขึ้นหน่อยแต่ว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองหลวงน้ำทาใหม่ ไป เราขึ้นมาสายโพดนะเราน่าจะมาเช้ากว่านี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ เรามาสายโพด ดูดูตัวนี่ยาย ตัว ไป ขึ้นมาแล้ว พระธาตุตรงนี้สร้างบนานนะสร้างได้ไม่นาน พระธาตุหลวงน้ำทา หรือ พระธาตุที่สร้างประมาณสร้างประมาณปีสองพันแปดเนาะ มันสร้างให้เป็นศูนย์รวมของเมืองหลวงน้ำทาใหม่ พระธาตุภูมิปุกนั่นที่เขาไปเบิ่งเนี่ยก็เป็นพระธาตุของเมืองหลวงน้ำทาเก่า อันนี้เป็นเมืองของ ธาตุของหลวงน้ำทาใหม่ ไปยาย สร้างแล้วสร้างประมาณใช้เวลาสร้างประมาณสามปีนี่แหละเนาะ เพิ่นสร้างประมาณปีสองพันเท่าไหร่ สองพัน สองพันหกบอกเขาแล้วสองพันแปดเท่าไหร่นะ พระธาตุหลวงน้ำทา นี่ก็จะเห็น เอ่อตัวเมืองหลวงน้ำทาเดี๋ยวพาไปชมวิวหลวงน้ำทา พระธาตุหลวงน้ำทา ใช่ พระอาทิตย์กำลังส่องพอดี ธาตุหลวงน้ำทา น้องไม่ใหญ่นี่กำลังทำขาตั้งกล้องอยู่ พระธาตุหลวงน้ำทานะ เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่ง ที่พระธาตุหลวงน้ำทา มันสิคือบ่ล่ะยาย มันจะคือไหม โอ้ย <laughs>
ต้องมาเข็ม
มันบ่ได้ไข้หัวดอก แต่ว่า มันสิคือบ่มันสิถอดเข้าถอดออกอยู่เนี่ย
ถ่ายตัวเองก็ได้มันงอก
อืม เอา ถ่ายเบิ่งบัดนี้ หามุมเอาเด้อ ไปย่างเบิ่งก่อนบัดนี้ เดินดูพระธาตุอ่าหลวงน้ำทาก่อนเนาะ ธาตุหลวงน้ำทา แดดส่องกำลังงามเลย ยามเช้านี่แดดส่องมันสิงาม สร้างได้ประมาณสิบเอ็ดปีนี่แหละเนาะ ลักษณะรูปแบบคือธาตุหลวง เวียงจันทน์นะ ลักษณะเดียวกัน แต่ว่า อาจสิใหญ่กว่าจักหน่อย ธาตุหลวงน้ำทา ไป สิพาเดินดู พระธาตุหลวงน้ำทาเนาะ
โอ้โหข้างเก้า มาตั้งหลายอัน
เดินดูเอ่อ ธาตุหลวงน้ำทาในมุมต่างๆนะ อันนี้มึง ในมุมสูงก็ใหญ่
สวยเนาะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ เขาก็สร้างรูปแบบเดียวกันกับพระธาตุหลวง พระธาตุหลวงเวียงจันทร์
อืม ถ่ายดอกไม้สวยดีดอกเดี๋ยวค่อยค่อยมาถ่าย
เอาก็ถ่ายตอนนี้แหละ นี่ถ้ำพระฤาษี <laughs> ถ้ำพระฤาษี พระฤาษีมันก็เขียน พระ ฤาษี เนาะ อันนี้เป็นพระประจำวันเกิด ถ้ำพระฤาษีอันนี้พระพุทธไสยาสน์ เพิ่นสร้างขึ้นใหม่ ศิลาจารึกสร้างพระพุทธรูปต่อหน้า ถ้ำพระฤาษีเขตพระธาตุหลวงน้ำทาออกแบบโดย กรมวิจิตรศิลป์กระทรวง แถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว อนุญาตก่อสร้างพุทธรูป แม่นแผนก แถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแขวง การตกลงของประธานแนวลาวสร้างชาติโดยแม่นท่าน ยงอาลี ผู้ระดมทุนก่อสร้างนี่คือท่าน สิมทองสุริวงศ์อันนั้น
เล็กเกิดเล็กใช่ไหม
<laughs> เกิกเล็ก ท่านสิมทองสุริวงศ์ประธานสมบัว พล
ยกเล็ก
อามาตย์ แล้วก็ ท่านคำบุญตีไสยวงศ์ เอ่อ ท่าน ท่านนานตุนท่านแสงย่อง หกท่านลาท่าน มิสลาแดงเจ็ดท่านมิสจันปิง มิสเตอร์จันปิง ปะ มิสเตอร์จันปิง งามเนาะ
อืมน้ำ
ธาตุหลวงน้ำทา
พระอาทิตย์ส่องสวยอยู่ แล้ว
เออแดดส่องแล้วก็งามพอดีเลยครับมาชุกช่วงพอดีมายามเช้าๆมันจะได้บรรยากาศ ในอีกมุมหนึ่งนะอาธาตุหลวงน้ำทามุมหนึ่ง ก็งามดี ธาตุหลวงน้ำทาเนาะถ่ายเห็นมุมภาพรวมงามงาม แสงแดดมันต้องพอดีแสงแดดต้องแล้วก็สีเหลืองอร่ามเลย นะ ธาตุหลวงน้ำทา
ดีใจได้ของใหม่
นี่เนาะก็จะเป็นโตเมืองหลวงน้ำทาใหม่ เออ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง ชัดๆเนาะ ที่วัดสามัคคีไซ นี่ ตัวเมืองหลวงน้ำทาใหม่หมอกลงหลาย ตัวเมืองหลวงน้ำทา เนาะท่านี้ก็สิเป็นพระธาตุเอ่อ ธาตุที่เราไปเบิ่งว่าหันเนี่ยนะ พระธาตุหลวงน้ำทา ธาตุคู่เมืองของเมืองหลวงน้ำทาใหม่ อันนี้เป็นตัวเมืองหลวงน้ำทาเนาะ ตัวเมืองหลวงน้ำทาใหม่
ตกข้างค่ะ
แดดออกแล้วมันสิมีขมุกขมัวอันจักหน่อยเนาะ ก็สิเป็นอันนั้นตึก ตึกที่ว่าการแขวง หลวงน้ำทา ตัวเมืองหลวงน้ำทาโอ้เห็นปะ หลวงน้ำทานี่ก็สิเป็นอันตัวนี้เนาะเป็นเมืองหลวงน้ำทาเป็นเมืองเป็นเมืองเอกของแขวงหลวงน้ำทาอ่าหลวงน้ำทาสิประกอบด้วยเอ่อเมืองห้าเมืองนะที่ขึ้นกับแขวงหลวงน้ำทาก็คือหนึ่งก็คือเมืองน้ำทาสองเมืองสิงห์ สามเมืองเวียงภูคา สี่เมืองนาแลห้าเมืองรองเนาะทั้งเบิดก็มีห้าเมืองที่ขึ้นกับหลวงน้ำทา นะอันนี้คือตัวเมืองเอกของแขวงหลวงน้ำทา เอ่อเพิ่นได้ย้ายมาตั้งอยู่ อยู่บ่อนนี้เนาะบ่อนใหม่ก็คือแถวบ้านไทดำเนาะจะเป็นบ้านทงอ้มทงใจเหนือทงใจใต้ทางนี้เนาะแต่ว่าตัวเมืองเก่าสิอยู่เหนือขึ้นไปทางพุ่นเนาะ เหนือขึ้นไปติดอ่า ติด อยู่ทางติดน้ำน้ำท่าพุ่นเนาะก็คือแถวบ้านเวียงเหนือบ้านขอนบ้านหลวงแถวนั้นเนาะก็คือตัวเมืองเก่าที่เราพาไปเบิ่งอันนี้เป็นตัวเมืองใหม่เนาะ อ่าตัวเมืองใหม่ของหลวงน้ำทา ก็มีเพิ่นกำลังสร้างพระธาตุนี่ขึ้น พระธาตุหลวงน้ำทาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเมืองหลวงน้ำทาใหม่เนาะ เห็นบ่เอาบรรยากาศภาพมุมสูงเมืองหลวงน้ำทามาให้พี่น้องเบิ่ง ชนชาติพันธุ์ในหลวงน้ำทานี่มีหลายนะ อ่าสิมีไทดำเนาะในเมืองหลวงน้ำทาใหม่สิมีไทดำหลายนะหก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไทดำแล้วก็มียวนเนาะยวน ยวนล้านนาอีกอ่าล้วนยวนล้านนามีไทลื้อมีไทแดง อ่าไทแดงก็มีอยู่หลวงน้ำทาแล้วก็มี มีม้งมีเย้ามีขมุมีละแมด มีไทยั่งก็มีไทเหนือก็มีไทใหญ่ก็มีเนาะไทเหนือก็คือไทมาว อ่ามาจากเมืองเมาหลวงมาจากเมืองเตอหงเนาะ เพิ่นเอิ้นเจ้าของว่าไทเหนือไทเหนือนี่เป็นคำที่ไทใหญ่เนาะเอิ้นไทมาวเนาะเพิ่นเอิ้นว่าไทเหนือเพราะว่ามันอยู่เหนือเมืองอยู่เหนือไทใหญ่ขึ้นไปเนาะเมืองเตอหงเมืองเมาหลวง เพิ่นเอิ้นว่าไทเหนือหรือว่าไทมาว ก็สิมีอยู่แถบเมืองสิงห์ แล้วก็มีเมือง มีไท ไตไตยั่งก็มีมีผู้น้อยก็มีเนาะอยู่นี่ก็ผู้น้อยก็สิมีคือกัน เผ่าผู้น้อย เอ่อเผ่าที่บ่มีที่อื่นอยู่ในหลวงน้ำทาก็คือเผ่าสีดาเนาะเผ่าสีดาเป็นเผ่าเดียว ที่มีอยู่ในแขวงหลวงน้ำทาแล้วก็บ่มีอยู่ในแขวงอื่น แล้วก็เป็นเผ่าที่เหลือน้อยเหลือบ่จักบ้านเหลืออยู่บ้านสองบ้านนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าเผ่าสีดาอยู่ที่หลวงน้ำทาเนาะ เมืองหลวงน้ำทาเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นเมืองไทดำเลยก็ว่าได้เนาะในตลาดก็มีแต่ไทดำ มียวนมีไทดำมีลื้อ มีม้งมีขมุ เนาะ ไทดำแต่ว่าประชากรทั้งแขวงนี่ขมุหลาย นะขมุนี่น่าสิประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในตัวเมืองนี่เป็นไทดำ เนาะยายเนาะ อ่าอุดมไซนี่แฮ่งขมุแฮ่งแต่หลาย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแขวงอุดมไซคือชนชาติขมุเนาะ พายายมาเบิ่งอ่าตัวเมืองหลวงน้ำทาเนาะ พอหรือยัง ได้แล้วบ่ ได้หรือยัง เอ่อไปสิพาไปหาหยังกินกันบัดนี้จั่งสิพาไปเลาะเบิ่งหม้องอื่นเอ่อเลาะบ้านชนเผ่าสีดาเนาะ แล้วก็สิไปบ้าน บ้านชนเผ่าลื้อ บ้านเผ่าลื้อเผ่าไทดำเผ่ายวนแหน่เนาะ ตามแต่สิได้ไปได้